สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เอาแล้วโรม เรียกร้องกระบวนการยุติธรรม คืนสิทธิประกันตัวก่อนที่ความเป็นมนุษย์ของท่านจะหมดไป สส.พรรคก้าวไกล จี้ กระบวนการยุติธรรม คืนสิทธิประกันตัวราษฎร หลังถูกคุมขังนานกว่า 1 เดือน โดยไร้พื้นที่การต่อสู้ทางคดี นานกว่า 1 เดือนแล้ว หลังจากแกนนำราษฎร อย่างเพนกวิน พริษฐ์ ชิวารักษ์ ประกาศอดอาหาร เพื่อแสดงเชิงสัญลักษณ์ เรียกร้องความเป็นธรรมในการต่อสู้คดีม.112 จากกรณีการชุมนุม แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม ณ วันที่ 19-20 กันยายน ปี 2563 บริเวณท้องสนามหลวง ทำให้ผู้สนับสนุนการเคลื่อนไหวออกมาเรียกร้อง ให้คืนสิทธิการต่อสู้ทางกฎหมาย เช่นเดียวกับรังสิมันต์ โรม สส.พรรคก้าวไกล ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กถึงกรณีดังกล่าว ในฐานะอดีตนักศึกษานิติศาสตร์ รู้สึกอดสูใจ ต่อการทำหน้าที่ของกระบวนการยุติธรรม ซึ่งปัจจุบันเห็นชัดว่าได้ริดรอนสิทธิแม้กระทั่งสิทธิขั้นพื้นฐานที่ผู้ขังควรได้รับดังนี้ หยุดทำลายกระบวนการยุติธรรม คืนสิทธิประกันตัวให้ผู้ต้องขังทางการเมือง วันนี้เป็นวันที่ 31 ที่นายเพนกวินอดอาหาร เรียกร้องสิทธิในการประกันตัว เป็นวันที่ 17 ที่รุ้งอดอาหารเช่นกัน คนเราจะอดข้าวได้กี่วันกัน หรือเราจะต้องลองดูชีวิตของคนสิ้นสุดลงไป พร้อมความเป็นมนุษย์ของพวกท่าน ผมในฐานะของผู้เรียนนิติศาสตร์ รู้สึกอดสูใจอย่างยิ่ง ต่อกระบวนการยุติธรรมณปัจจุบัน ที่ริดรอนแม้แต่สิทธิพื้นฐานในการสู้คดีของผู้ต้องหาทางการเมือง ล่าสุด คุณบาส จากเชียงราย ผู้เดินทางมาอดอาหารประท้วงอย่างสันติ เพื่อคืนสิทธิในการประกันตัวให้นักโทษทางการเมือง ก็โดนมาตรา 112 ไปอีกคนหนึ่งอย่างน่ากังขา เหมือนกับเป็นการส่งสัญญาณว่า ใครที่ลุกขึ้นมาส่งเสียงจะต้องโดนเล่นงาน ถ้าจะมีชีวิตแบบปลอดภัย ก็จงก้มหน้าสยบยอมอยู่เงียบๆ มันใช่หรือครับ ทุกวันนี้หลักการสากลที่เรายึดมั่น ว่าทุกคนคือผู้บริสุทธิ์จนกว่าศาลจะตัดสิน ดูราวกับว่าเป็นเรื่องไกลตัวเสียเหลือเกิน ผู้ที่ถูกคุมขังและต้องเอาชีวิตเข้าแลกเพื่อสิทธิพื้นฐานอย่างการประกันตัว โดยข้อคัดค้านการประกันตัวคือ กลัวผู้ต้องขังไปกระทำผิดซ้ำ มันขัดความเป็นจริงเสียเหลือเกิน ก็ในเมื่อศาลยังไม่ตัดสินว่าเป็นความผิด การกระทำซ้ำจะกลายเป็นความผิดซ้ำไปได้อย่างไร หรือสิทธิอื่นๆ เช่น การเข้าเยี่ยมโดยครอบครัว การพูดคุยกับทนาย ก็ไม่สามารถทำได้ ทำราวกับว่าพวกเขาไม่ใช่คน ทำราวกับว่าบ้านเมืองไม่มีขื่อมีแป ผู้ที่อยู่ในระบอบยุติธรรมครับ ท่านทราบหรือไม่ครับ ว่าสิ่งที่ท่านกำลังกระทำมันคือการทำให้บรรทัดฐานของสังคมที่ผดุงไว้ซึ่งความเป็นธรรม ให้กลายเป็นกฎเถื่อน ที่ทำลายความหวังสุดท้ายของประชาชน ลองบ้านเมืองนี้ทุกสถาบันทางสังคมล่มสลาย ประชาชนฝันถึงความยุติธรรมไม่ได้แล้ว สุดท้ายเขาก็จะเลิกคิดถึงเรื่องสันติภาพ ตอนนี้ยังไม่สายเกินไปนะครับ ที่จะใช้สำนึกความเป็นมนุษย์ของพวกท่าน ใช้หน้าที่ของผู้ทำงานรับภาษีประชาชน ในกระบวนการยุติธรรม คืนสิทธิขั้นพื้นฐานการประกันตัวให้ผู้ต้องขัง อย่าให้ความเป็นมนุษย์ของท่านหมดลงไปกับชีวิตของคนที่ท่านขังไว้เลยครับ เพราะมันไม่ได้จบลงแค่ชีวิตคน ความเป็นมนุษย์ แต่มันคือการจบลงของความน่าเชื่อถือของกระบวนการยุติธรรมของประเทศนี้ด้วย #คืนสิทธิการประกันตัวคดีการเมือง #คืนความยุติธรรมให้ตัวท่านเองการสายไป ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Voice TV อย่าลืมกด Subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ